ค่ะเช้านี้นะคะก็นี่คือดอกเฟื่องฟ้านะคะ สีชมพู เพราะว่าเพิ่งออกดอกนะคะ สีขาวอมชมพูค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะก็เป็น นี่เลย บางท่านก็จะเรียกดอกกระดาษนั่นแหละโอ้ยสวยงามมากๆค่ะทุกคนเนาะ อากาศดีมากนะคะลมพัดเย็นสบายนะคะ เช้าๆค่ะทุกคนค่ะ เราก็ไปใส่บาตรมานะคะ ใส่บาตรมายามเช้านี่แหละนะ เราก็ มาเก็บ บรรยากาศนะคะ นี่คือภาพนะคะ ดอกไม้นะ ดอกนี้คือสวยมากเลยนะคะ ดอกเล็กๆนะคะ ทุกคนคะ เออ ดอกเล็กๆนะคะ แต่สวยนะจ๊ะ ก็เช้าๆค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะ ช่วงนี้นะ นี่คือดอกอะไร นี่คือดอกอะไรคะทุกคนคะ ดอกไม้สวยๆนะจ๊ะเนี่ย คลองน้ำค่ะ เราก็อยู่ตรงบริเวณคลองน้ำนะ เมื่อวานก่อนนี้เราก็จะไปอยู่ด้านนู้นนะคะ ทุกคนอยู่ฝั่งนู้นนะ แต่วันนี้เราอยู่ฝั่งนี้จ้ะ ฝั่งบริเวณนี้ค่ะ คลองน้ำนี้เลยจ้ะ อากาศดีมากค่ะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ มีต้นกระถินด้วยนะ เราก็อยู่ตรงนี้ค่ะ อึ๊บ <laughs> อยู่บริเวณสูงๆหน่อยนะคะ ทุกคนก็พาเพื่อนๆค่ะ มา มาชมคลองน้ำกันนะคะ สำหรับเช้านี้ เราก็เก็บเกี่ยวเนาะ บรรยากาศดีดีค่ะ ทุกคนอากาศดี ลมพัดเย็นสบายนะคะ ยามเช้าค่ะ ก็มาชมคลองน้ำนี่แหละ ปกติพระอาทิตย์ก็จะขึ้นแล้วแหละเนาะ แต่ เช้านี้ก็นี่แหละ ตรงนี้นะก็ก็จะเป็นสถานที่แบบว่าทางผ่านนั่นแหละค่ะ ทางผ่านแต่วันนี้ คือหมู่บ้านเราอยู่กันนะคะ ทุกคนก็จะประมาณว่า อากาศดีแล้วก็แบบเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ ทุกคนนะ เป็นส่วนตัวมากๆเนาะ แต่ละโซนเนี่ยก็จะมีแบบรปภ.นะคะ รักษาความปลอดภัยให้แต่ละโซนนะคะ ทุกคน ค่ะ อุ๊ย ปลาก็เยอะนะคะ คือตรงเนี้ย งดนะคะ งด งดทุกอย่างเลยนะ งด ตกปลานะทุกคน งด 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 คือจับสัตว์นะคะ ทุกคนคะ ก็คือ มีไว้แหละ ก็คือเป็นความสุขของปลามากๆเนาะ เป็นความโชคดีของปลานะคะ ทุกคนคะ เออ ก็เป็นความโชคดีของสัตว์นะ เป็นความโชคดีของปลานะ ที่ หลายๆท่านเนาะ ก็นั่นแหละ ก็เห็น เห็นปลาเนาะ ตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนี้มีเยอะนะคะ ทุกคน มีปลาเยอะๆนะ แล้วนี่เช้านี้อากาศดีๆนะคะ แล้วเนี่ยบริเวณนี้นะคะ ก็ ก็ ก็น้ำเป็นบ่อ บ่อลึกอยู่เหมือนกันจ้ะทุกคน เป็นบ่อลึกอยู่ ขนาดนี้คือช่วง ช่วงฤดูแบบเดือนมีนาเนาะ มีนาก็หน้าร้อนจ้ะ แต่ก็ยังคงมีน้ำค่ะทุกคน มีน้ำอยู่จ้ะ มีน้ำอยู่นะ ก็นี่แหละ ตรงนี้คืองดจับปลานะคะทุกคนคะ เป็นความโชคดีของปลามากๆนะ อันนี้เราขอบอกเลยนะ แล้วอีกบริเวณหนึ่งก็จะเป็นบ่อที่แบบว่ามี อ่า มีเขาเรียกอะไรนะ มีผักตบชวาเยอะค่ะ เวลาผักตบชวาเนี่ยออกดอกนะคะ จะเป็นสีม่วงสวยงามมากๆค่ะ เนาะนี่แหละเช้านี้ค่ะ เราก็พาเพื่อนๆค่ะ มาชมบรรยากาศที่สวยแล้วก็ดีแบบนี้นะคะ เออ ชมดอกไม้สวยๆด้วยกันนะคะเนี่ย ริมทางดอกไม้ริมทางค่ะ ด้านนู้นก็จะเป็นโซนเนาะ โซนอีกฝั่งหนึ่งแหละ อากาศดีค่ะ ส่วนใหญ่ทุกคนก็มาเดินรีแลกซ์แล้วก็ออกกำลังกายยามเช้ากันนะคะ ทุกคนค่ะ ก็มาเดินออกกำลังกายไม่ต้องไปไกลค่ะ เพราะว่าในหมู่บ้านเราเนี่ยนะก็เป็นโซนที่มีหลายจุดให้หลายๆท่านเนาะได้ผ่อนคลายได้รีแลกซ์นะคะ ในยามเช้าเนาะ ถ้าคิดจะออกกำลังกายอยากจะเดินเนี่ยโซนเนี้ยค่ะสบายมากๆ อ้อมหมู่บ้านเขาจะทำเป็นริมฟุตบาทให้นะคะ ทุกคนก็จะทำเป็นริมฟุตบาทแบบนี้ให้เพื่อที่หลายๆคนเนาะพาลูกหลานเนาะมาเดินเล่นนะคะ มารีแลกซ์ จะปั่นจักรยานก็ได้ก็คือไม่เกี่ยวกับทางรถนะคะ นี่คือทางรถนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนจ้า ขอบคุณและสวัสดีนะคะทุกคนค่ะ โชคดีมีชัยกันวันนี้นะคะ ตลอดทั้งวันนะคะ